รอบเนี้ยเราจะไปนาโกย่ากันเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะไปไหนกันบ้างเพราะว่าทริปเนี้ยไม่ซ้ำแบบกับที่อื่นเลย จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรที่แบบสวยกว่าแบบสวยๆเยอะมาก เช่นอะไร
ผู้หญิง
เธอตอนนี้เราอยู่ที่อะไรเนี่ยน้ำตกอะไรนะน้ำตกอะไร
ในแองการา
สวยมาก เราจะมากินพุดดิ้งกันนะคะ ปิดทุกวันพุธ โอเคจบเดินต่อไปค่ะ
มีอีกที่หนึ่งปิดทุกวันพุธนะ
ที่ไหน
มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ไอศกรีม
แต่ลูกค้าโทรไม่หยุดเลยวันเนี้ย ใคร
น้องแบง
อันนี้ใคร
อันนี้เกอิชา
อีนุก
อันนี้นกอันนี้แม่
ไอ้นุกไอ้นิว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  แม่นะ แม่นะ ปลาแบบ ราคาคือแบบห้าพันเยนก็ประมาณเท่าไหร่นะพันหนึ่ง
เออ
พันบาทไทย ก็แพงอยู่มา เร็วมาดูไฟนะคะ ชีวิต slow life เออเดินเข้าไปเออ แต่ตึง เราว่าเราไม่เหมาะกับไฟเขียวหน้าเราอะ หน้าหนูซีดมากอีดอก
เออเนี่ย
ดูหน้าแม่ดีมาก
อร่อย
อ่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เป็นการเปิดทริปของเราเนาะอันนี้เป็นทริปแบบ anniversary ปีนะ
ไม่ anniversary anniversary ไข่เดือนครึ่งปีค่ะ
anniversary เอา anniversary กี่ปีเร็วๆ
ฮะ
anniversary สิบปีสิบเอ็ดไม่รู้กี่
ก็พฤษพฤษพฤษภาหน้าก็สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีนะคะของเราแล้วก็
เอ้ยสิบสองเลยปีนี้สิบเอ็ด
อ่าเป็นทริปที่แบบแก๊ปบอกว่าโอ๊ยเธอเราทำงานกันเหนื่อยเป็นหน้าปวดหัวมากช่วงนี้เป็นตุลาที่ปวดหัวมาก
เปล่าเปล่าปีนี้ ปีนี้แทบไม่ได้พาเมียไปไหนเลย
นางก็เลยบอกโอเคงั้นเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะแล้วก็แบบทริปสวีทกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไหนกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะ ก็รอชมกันได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะแบบเดินแพแวดแพอะไรนะคะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะทริปนี้นะคะ ก็แบบอยากเป็นทริปสวีทนะคะ แต่ว่า <laughs> เรามาเจอ ฮัลโหลเอ้ยแม่มาทำอะไร
เอ้าแกมาด้วยเหรอ
มาทำอะไร เอาดีๆคือเรามาด้วยกันค่ะ
เรามาด้วยกันค่ะทริปนี้จะเป็นทริปที่แบบ
ทริปนี้เริ่มอีกแล้ว นาโกย่านาโกใจนะแม่เนาะทริปธรรมชาติอีกแล้วนะคะ
นักโกย่าค่ะ
เราส่วนใหญ่เราชอบแบบออกไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะต่างเขาเรียกว่าอะไรต่างจังหวัดของญี่ปุ่น
ต่างจังหวัด
เพราะว่าในเมืองเราก็เที่ยวกันฉ่ำแล้วเนาะ
ต่าง
แต่ว่ารอบนี้เราจะไปนาโกย่ากันเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันบ้างเพราะว่าทริปนี้ไม่ซ้ำแบบกับที่อื่นเลยนะคะ คุณผู้ชม ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะบินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ญี่ปุ่นเนาะก็มาดูกันว่าทริปนี้จะเหนื่อยขนาดไหนแล้วก็จะสนุกขนาดไหน ตอนนี้นะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะเพราะง่วงมากๆนะคะเจอกันที่ญี่ปุ่นค่ะ ชีแตงโมโป้งเปลี่ยนชุดเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปบนรถเราจะไม่ได้เปิดอะไรแล้วนะ
อ๋อเสื้อคลุมเหรอ
ไม่เสื้อคลุมใส่เสื้อตัวเดียวเลยตัวนี้ไม่หนัก
หรือเปลี่ยนชุด ทุกคนตอนนี้เราถึงที่นี่แล้วค่ะคาวากุชิโกะ
ชิลาคอชิลาคาวาโก
นี่ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยว insert ให้ดู สวยมากเลยเนาะสวยไหม
สวยมาก
สวยมากเอาจริง อันนี้คือมรดกโลกเนาะ จะบอกว่าคนเยอะมากเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขามานะคะ ก็จะเป็นหน้าหิมะแล้วก็หน้านี้นะคะ เพราะว่าอากงอากาศมันก็ดีเนาะ แล้วก็ถ้ามาหน้าหิมะก็จะเป็น feel ว่าหิมะหมดเลยนะคะ ทุกคน คุมหลังคงหลังคาอะไรหมดเลยนะคะ ก็สวยมากเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ที่นี่ เราจะมากินพุดดิ้งกันนะคะ ปิดทุกวันพุธ โอเค จบ เดินต่อไปค่ะ
มีอีกที่หนึ่งปิดทุกวันพุธนะ
ที่ไหน
มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหนแต่ลูกค้าโทรไม่หยุดเลยวันเนี้ย
ไอศกรีม
ดูดิ มีปลาด้วยอะแก
โอ้โหตัวนี้ตัวโคตรใหญ่เลย
แบวมาก ลงไปเป็นไง
เอาไม่ใช่สองตัวรวมกัน ตกใจ
โอ้ย ธรรมชาติมาก ทุกคนตอนนี้ฝนตกนะ แต่ว่าบรรยากาศคือแบบ Amazing มากๆ สวยมากๆเลยค่ะ คือฝนก็น่าเบื่อแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งคือแบบเป็น feel ชุ่มฉ่ำเธอเข้าใจไหมเลิศเนาะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเป็นวันที่สองแล้วนะคะ เราเริ่มกันที่ปราสาทอะไรคะแม่
คานาซาวะค่ะ
คือปราสาทเนี้ยค่ะ จะมีแบบเหมือนก็เหมือนโอซาก้า Castle ที่เราไปกันอะเนาะ
ถูกมีทุกเมืองอะค่ะ
มีทุกเมืองนาโกย่าอะไรต่างๆ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่คาซาวะเดี๋ยวไปดูความสวยงามของเขากันเธอดูบรรยากาศข้างหลังสิอะ
เวอร์มาก
แม่ดูบรรยากาศข้างหลัง
แล้ววันนี้อากาศดีมากๆ
วันนี้อากาศดีมากเลยเนาะ คือเดินได้สบายๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันไปดูกันเลยค่ะ คือปราสาทแต่ละเมืองก็คล้ายๆกันหมดแหละเนาะพี่เนาะ
ใช่บางรักอ่ะ
ใช่แต่ว่าอยู่ที่ว่าปราสาทเมืองไหนเขาจะออกแบบมาแบบไหน
ใช่บาง
อย่างโอซาก้าเนี่ยมันจะลึกแม่ มันจะสูง มันจะลึกเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยแอบแอบไม่ลึก แต่ว่าก็แบบทรงเดียวกันหมดแหละ มีต่างๆใดๆนะแม่เนาะ ตอนนี้นะคะ
เรียนได้เลย
เราอยู่กันที่อะไรนะแม่
โรงน้ำชาคานาซาวะค่ะ
เลิศๆเนาะ อ่ะเล่าสิเมื่อกี้มีอะไรมาขอถ่ายรูปเลย
เมื่อกี้มีฝรั่งมาขอถ่ายรูปจะฉันนึกว่าจะแบบถ่ายให้นางนางบอกวิท
<laughs> เจอเอฟ
วิท
ซี เหรอ เจอ เอฟ ซี นะ เจอ เอฟซี
เจอเอฟ
นะคะ
ซี
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศในโรงน้ำชากันนะคะ ก็จะเป็น feel แบบตลาดตลาดนะ ดูกัน นี่ค่ะ โรงน้ำชาก็จะเป็น feel นี้เลยเนี่ย เดินไปถึงนู่นเลยค่ะ นู่นนู่นนู่นสวยเนาะ โอกาเนะปะ โอกาเนะปะ
โอเค
ใคร
น้องแบง
อันนี้ใคร
อันนี้เกอิชา
อีนุก
อันนี้นก อันนี้แม่
ไอ้นุก ไอ้นิว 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 ไอ้นิว
นี่
แม่นะ แม่นะ แม่น่ะ
โอเค
อ่ะแม่อ่ะเกอิชาแปลว่าอะไรคะ
อันนี้ก็เป็น คานาซาวะเกอิชานะคะ
ค่ะ
ไว้แบบ
เกอิชาคือว่าเป็น feel ว่า take care เราเนาะ
ไว้บริการน้ำชา
เออ
กับแบบว่าคนชั้นสูง
เออ ใช่ไหม เขาแต่งตัวอย่างนี้จริงๆนะเมื่อคืนที่เราเห็นเนาะอะ
นี่ไงคาซาวะเกอิชา Entertainment นี่ไง
เออ เราก็สามารถไปแบบไปดู หรือเขาจะบริการผู้หญิงปะ
อ่า อันนี้อันนี้เป็นโชว์นะเนี่ย
อ๋อ เป็นโชว์
เป็นโชว์เป็น dancing เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ มาก็ได้นะคะที่คาซาวะ
คานาซาวะคานาซาวะ
คานาซาวะโอเค ไปค่ะต่อค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลากว่าสองร้อยไม่ไม่น่ารัก
เอาใหม่อีกรอบนึง
ตลาดปลาที่เก่าแก่กว่าสองร้อยปีนะคะ
ที่เมืองอะไรคะ
ที่เมืองที่เมืองคานาซาวะ
ค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่กันที่ตลาดปลายาวนานมากสองร้อยปีแล้วค่ะ
ชื่อตลาดปลาอะไรคะ
ตลาดปลาว่าโอมาชิ Fish Market ที่เมืองคานาซาวะค่ะ
จะกินอะไรคะวันนี้
ฉันจะกินอูนิ
ต่างๆเนาะ
ต่างๆ นานาไรบี
อ่ะมาดูมาดู คือจะบอกว่าตลาดปลามันมีทุกเมืองแหละแม่ครับแต่ว่าเขาบอกว่าเมืองเนี้ยตลาดปลาถูกมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะถูกจริงไหมใช่ไหมแม่
ถูกต้อง ถูกมาก ไปเลย let's go
เลิศเลิศเลิศวันนี้น้องชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อน้องบอยครับ
ชื่ออะไรนะ
บอยครับ
น้องบอยเหรอวันนี้ชื่อบอย
ครับบอย
วันนี้มา take care คุณพี่เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยดีมากเลย
ครับพอดีคุณพี่จ้างมา เอ็น วาย ครับ
โอเค โอเคค่ะ
คุณผู้ชมมาดูเร็วๆ สดๆว้าย
อุ้ย
สดๆเลยค่ะ
อุ้ยดูดีปูตัว่ใหญ่มาก
นี นี่
ไหนอะก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นไง
นี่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 ยังขยับอยู่เลยนี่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 
จริงปะเนี่ย เออจริงด้วยสดมาก อุ้ยนี่ไงปลา
นี่หอยยังขยับอยู่เลยเห็นไหมนี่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 
เลยเลยเลยอ่ะไปลงพาไปเลยไป
ไปเดี๋ยวจะ
eat เราจะ eat อะไรคะตอนนี้เช้าเช้าตอนนี้ก็เที่ยงที่นี่แล้ว
ตรงนู้นตรง เที่ยงที่นี่แล้วค่ะ แล้วก็เราจะพาไปกินอาหารอร่อยตรงนู้น
ไปค่ะ ตัดไปเลยทำมือมาเอามือมาแปะด้วยมานี่เอามือมาแปะโทรศัพท์ ไปกันเลยค่ะ
นี่มานี่มานี่เดี๋ยวจะพาไปที่ทุกคนชอบกินมากอยู่เมืองไทยนี่นี่พอ
อ่ะเร็วๆอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ข้าวหน้าดงจ้า
อ๋อดง
ดง
แม่จะ eat เหรอ
อีอีทานฉัน
คาวาอิไหมคาวาอิเนาะคาวาอิเออ ปลาแบบ ราคาคือแบบห้าพันเยนก็ประมาณเท่าไหร่นะพันหนึ่ง
เออ
พันบาทไทย ก็แพงอยู่มา เร็ว อันนี้เนื้อแม่ อันนี้เก้าร้อยเองนี่
เนื้อฮิดะไงเนื้อฮิดะที่เนี่ยเป็นเนื้อที่ดังของคานาซาวะ
นี่พันห้า พันห้าเวอร์
นี่ไงลายสวยๆนี่นี่นี่
อุ้ยแม่กินหมดเลยเหรอ คืออาจจะบอกอะไรให้ฟังปะว่าชีชอบกินเนื้อมากชอบกินอันนี้อะไรนะ
เนื้อเมืองไทยไม่กินนะ
ก่อนๆอ่ะ เออ
อะไรอ่ะ
ซูชิทั้งวันอยู่อย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูอุ้ยปลาดิบนี่ไง
ใช่ น่ากินมากเดี๋ยวฉันจะกินเวอร์ๆเลยนี่
เนี่ยเธอชอบปลาดิบปลาดิบ โอเคไปเลยค่ะทริปนี้วันที่สองแล้วแม่ เป็นยังไงบ้าง ภาพรวมภาพอะไร
ภาพรวมก็คือแบบเลิศมาก
เออ เราได้เที่ยวอะไรมั่ง
เราได้เที่ยวอ่อมเมื่อวานแต่เมื่อวาน
ปราสาทว่าฝนตก
เมื่อวานฝนตก
ขอให้หลังจากนี้ไม่
เทินนะเมื่อวานนะที่เป็นเป็นเป็นแม่น้ำนะแม่น้ำเลิศมากสวยมาก
สวยมากเนาะแม่น้ำเป็นสี
เป็นสีแบบใช่สีแบบเลิศมีสองสายมีสีแบบสีใสมากขนาดท่อน้ำทิ้งอ่ะยังมีแบบมีปลา
เขียวมรกต เนาะ อืม
มีอะไรนะมีภาพประกอบเลยจ้ะ
อืม เออไปดูนะนี่จะบอกว่าอะไรป่ะหลังจากนี้ก็จะเที่ยวฉ่ำเลยเนาะ
อืมดีมาก ฉ่ำ
ฉ่ำเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะอีอีกับเที่ยวค่ะ
แน่นอน เมื่อวานก็เมื่อวานก็ฝนตกนิดนึงแต่ก็กลับมาแล้วก็ไปเที่ยวไปปอกเราปอกกันน้องในรถเนาะ
ปอก ไปนั่งดื่มอะไรนะกินข้าวกรุบกริบก่อนนอนอืม
กรุบกรีบใช่เพราะฝนตกทั้งวันเลยแล้วเสร็จปุ๊บวันนี้คือ
อืม
fresh
เฟรชเวอร์อะไรเวอร์เลิศค่ะ
อากาศแจ่มใสเวอร์
Yes อืม เออไป <laughs> อ่ะ I see it in the sky
โดมิตา
ไปหาน้องวิตะ
โดมิตา
เด็กน่ารักแล้วเด็กข้ามอีกแล้วแม่
โดมิตา
เฮ้ยเด็กข้ามแล้วแม่ บ๊ายบาย คาวาอินี้ <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองโทยาม่านะจะบอกว่าเมืองนี้มันแบบเป็น feel แบบต่างจังหวัดแล้วก็มีแต่ทุ่งป่าภูเขาอะไรต่างๆอ่ะคุณผู้ชมดูค่ะแท้แด คือในเมืองนี้ก็จะเป็น feel นี้หมดเลยนะคะใครที่แบบชอบ feel แบบธรรมชาติอะไรแบบนี้ก็มาที่เมืองโยโทอะไรวะโยโทมาได้ยาโทมาได้นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะพาไปชมโรงแรมกันค่ะคือแม่ฟังนะตอนนี้ที่แม่หลับมาข้างทางคือเป็นเขียวๆหมดเลยจริงแล้วแล้วโรงแรมมันอยู่บนไหนรู้ไหมนู่นบนเขาอ่ะแม่มาดูชมนี่ค่ะนี่ค่ะเขาปลูกเป็นแบบไฮโดรโฟบิกค่ะอ่ะหนึ่งซ้ำ
กินได้เลยนะ
แม่อย่าไปยุ่งนะเร็วเร็ว
อันนี้คือเป็นเมืองของเมืองชื่อว่าโทยาม่า
อ่าอ่านี่บอกไปแล้วเสร็จปุ๊บ
อันนี้ผักผักเป็นผักไฮโปโดอะไรนะ
ไฮโดรไอ้นี่
ไฮโดรโปรนิก
ไม่ใช่ค่ะ
ไฮโปรโดนิก
ไม่ใช่ค่ะ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเร็วๆใช่ ปลูกผักแบบ ใช่อ่ะเอาใหม่ปลูกผักแบบไฮโดรเจนอย่าลงไป
ปลูกผักแบบไฮโดรโปรนิก
บ้านเขา ไฮโดรโฟบิก อ่ะดูตึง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 
เจ้าของบ้านมองแล้ว
เออป่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวแม่ต้องพาชมโรงแรมด้วยนะคะวันนี้
ได้ค่ะ
โอเค
Let's go
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นกระเช้ากันค่ะ
ว้าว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 
จะบอกว่าวันนี้อากาศคือค่อนข้างที่จะ
ปอกแป๊กปอกแป๊ก
บอกว่าแปลกนะดูออฟฟิศวันนี้ซี fit check หนึ่งสองซ้ำ fit check สิ
พี่เช็คพี่เช็คช็อกซากา วาติก้ารองเท้าบูท คอมแฮน เสื้อวงไปกันเลย
เย้ fit check ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะคือว่าเลิศเลิศเลิศนะคะ อุ้ยเราอยู่แบบกลางแบบหุบเขาเลยอ่ะเธอเนี่ยภูเขาล้อมรอบเลยอ่ะ
โอ้สวยมาก
นี่คือเราอยู่กลางหุบเขาแม่ดูดิเห็นปะ อ่ะแม่ fit check สิ
Fit check fit check เธอ นี่ฟุ้งฟิง ฟุ้งฟิง
fit check fit check นะคะ เป็น feel ว่าไม่ท้าหนาวเลย เสื้อเบอร์เกอร์ระเมงแล้วก็ <laughs> กระโปรงปาริเทลนะคะ แล้วก็
รองเท้าลูบูแตง
รองเท้าลูบูตังแล้วก็รองกระเป๋าไอ้นี่สำเพ็งนะคะ เจอกันค่ะ fit check fit check
ไป ปอกแป๊กค่ะ
Fit check fit check ค่ะ เสื้ออะไรคะ
ฮะ
เสื้อ
ตลาดนัดครับ
แว่นอะไรคะ
ตลาดนัดเหมือนกันครับ
กางเกงอะไรคะ
ตลาดนัดนะครับ
รองเท้าอะไรคะ
ตลาดนัดครับ
โอ้โห มูลค่าประมาณหลายว่าเกือบห้าหมื่นบาทนะคะ ชุดนี้นะคะ
ไม่ถึงครับ
ว้าววันนี้อากาศดีเหรอคะ
หมดทั้งชุดหนึ่งพันบาทครับ
วันนี้เราก็จะเป็น feel ขึ้นกระเช้า เธอตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าในรูปคือสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูอันจริงกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราหาเพื่อนๆไม่เจอ เพราะว่าเราแพ้แว่นกันอยู่สองคนอุ้ยดูผิวฉันสวยมากเลยอะอะผิวนี้นะคะใช้อุบไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ว่าฉันใช้อะไรนะคะ หนูลงไปชั้นสุดมาเลยอ่ะ โอ๊ย เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมาก มองไม่เห็นใครไง ก็นึกว่าตอนแรกจะเข้าโรงแรมนั้น แม่เข้าโรงแรมแต่หนูไม่เห็นไง ลงไปสุดนู้นเลยค่ะ จบ โอเค ถึงเจอเพื่อนๆแล้วนะคะทุกคน ที่หลงมาเมื่อกี้
皆様がご乗車いただきました。標高せんひゃくじゅうななメートル、新穂高温泉駅より標高にせんひゃくごじゅうろくメートル。
แม่ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาข้างบนสุดแล้วนะคะ การนั่งกระเช้านะคะ ดูบรรยากาศข้างบนเลยค่ะ จะบอกว่าสวยมาก Oh my god สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะเธอ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะ Oh my god ดูดิ แท้นะ เมื่อกี้แกบอกว่าไม่อยากได้อะไรนะคะ จากฉันนะคะ ฉันก็บอกว่าฉันให้เธอไปหมดแล้วไงเธอ ฉันให้เธอทุกอย่าง หัวใจฉัน
เธอให้ฉันหรือฉันให้เธอ
ฉันให้เธอไปแล้วหัวใจฉัน
เธอให้ฉันหรือฉันให้เธอ
หัวใจฉันให้ไปแล้ว
ให้อย่างอื่นอ่ะให้หัวใจเหรอ
ถ้าไม่มีหัวใจก็ตายนะ
ซื้อรูปให้หน่อย
ได้เลย คือบรรยากาศที่นี่สุดเกินจะบรรยายมากๆเลยนะคะ เดินมาถึงข้างล่างปุ๊บเขามีแช่น้ำพุร้อนด้วยแก๊ปด้วยดิ เลิศอ่ะ วันนี้ก็มาถ่ายแบบ เออ ถ่ายแบบถ่ายอะไรนะ เออ ทุกคนคือจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรที่แบบสวยกว่าแบบสวยๆเยอะมากเช่นอะไร
ผู้หญิง
เธอตอนนี้เราอยู่ที่อะไรเนี่ยน้ำตกอะไรนะน้ำตกอะไร
ในแองการา
สวยมาก ดูดิ ผู้คนก็จะมาถ่ายลงถ่ายรูปกันนะคะเนี่ยดูดิป่ะดูดิดูเธอเดินดิดูสวยมากเนี่ยอินเสิร์ตตอนที่เดินเนี่ยดูดิ โอ้โห
มันแบบตึงๆนิดนึงแต่แบบว่าแบบ รู้สึกดีเพลินๆเมื่อกี้เราโซยไปแล้วฮะ
ตึงๆเรื่องอะไรนะคะตึงๆเรื่องอะไรนะคะ มันคือ feel ไหนพูดให้ผู้คนผู้ชมฟัง
อะไรนะ
มันคือ feel ไหน
ก็เพลินๆไงชิวๆ
นางบอกว่านางชิลๆนะอากาศอากาศเพราะอากาศที่นี่แบบดีมากเนาะ
เอออากาศอะไรเงี้ย เออ
แล้วชีก็แบบ
เราไม่ค่อยได้ดื่มเหล้าธรรมดา
drink ไปนิดนึงอ๋อไม่คนไม่ค่อยดื่มเหล้าแฟนฉันเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่อะไรไม่เที่ยวกลางคืนไม่สูบบุหรี่แฟนหนู
เออเป็นคนไม่ค่อยดื่มเหล้าใช่
ฮะ
แฟนหนูไง <laughs> อะไรนะ
ฮะ
แล้วก็นางก็แบบไม่ค่อยดื่มแล้วก็มาทั้งทีก็ดื่มเนาะ
อืมก็
ต้องถึงกับหยุดฟัง
เลิศจะบอกว่าอะไรนะคุณผู้ชมสองครั้งที่เรามาญี่ปุ่นเนี่ยเราเที่ยวต่างจังหวัดปุ๊บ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 เลยเนาะใช่ปะ
อืม
เราก็จะแบบหยุดในแบบในป่าในไม้ในอะไรเราก็รู้สึกว่าเราอยากถ่ายให้ถ่ายเก็บไว้แล้วก็เอาไว้แบบลงไว้ดูด้วย
หน้าแดงปะ ไม่แดงอะผิดปกติไม่อะ
ก็สุขภาพไง environment energy ต่างๆสุขภาพดีการอะไรสูดดมอะไรทุกอย่างเข้าไปดีหมดเธอเข้าใจปะอากาศอ่ะเข้าใจไหมทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็เดินที่จะไปตลาดเนาะตลาดเช้า
ตลาดปลาเช้าค่ะ
ไม่ปลาแม่ตลาดเช้าอย่างเดียวที่เมืองอะไรนะ
โอเค ทาคายามะค่ะ
ทาคายามะค่ะตอนนี้คืออากาศดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า
มา
fit check fit check กันหน่อยค่ะ fit check fit check
พี่เช็คพี่เช็คค่ะเสื้อซากาฟอค่ะ
ค่ะ
Heattech กางเกงขาสั้นเข็มขัด Hermès รองเท้ากูชกระเป๋า Bottega อีอี
แว่นล่ะ
แว่นของเอ่อจำไม่ได้
ลองโทรศัพท์
iPhone สิบหก Pro Max ร้อยเลย
เอออ่ะ
พี่เช็คพี่เช็ ค
fit check fit check ค่ะเสื้อกระมังกางเกงกระมังแล้วก็อันนี้นะคะรองเท้าเบอร์แมงแล้วก็กระเป๋าซิมากีนะคะ
ไปค่ะ ไปค่ะฉันว่าลุก อีอีค่ะ
เธอเห็นปลาไหม
เห็นแล้ว
ไหนดูชีดีตรงไหน
อยากลงไปดูปะล่ะ
ดูตรงไหนคือน้ำมันใสมากทุกคนดูนะนี่ตึมๆปลาเลิศเนอะดูบรรยากาศตอนเช้าค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันแบบในย่านแบบเมืองเก่านะคะแล้วก็เรากำลังจะไปตลาดกันนะคะไม่ไม่ได้มีมาปล่อยแม่เขาเป็น
เราก็เดินเราก็เดินลงไปดู
feel ธรรมชาติค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะแล้วน้ำมันใสมันอะไรมันก็เลยเห็นไง
เออมันเลิศมากเลยมันน่ารักมากเลยนะ
โอ๊ยแม่ดูนี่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  นู่น ไดจูบุไดจูบุ
อุ้ยน่ารักมาก
จุ๊มเม่งจุ๊มเม่งแม่นี่ก็เป็นตลาดแบบ feel ตลาด
พี่นัทไปไหนอ่ะ
ตลาดทั่วไปใช่ปะ
ใช่มันเป็นตลาดเหมือนตลาดอาหารสด
ตลาดเช้า
ตลาดเช้าเนี่ยดูสิมีพริกมีกระเจี๊ยบเหมือนบ้านเราเลย
เออจะบอกว่า mood ดีมากเหมือนเราเดินแบบตลาดเช้าที่บ้านเธอแต่ว่าเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยเธอเนี่ยดูดิ ต่างๆเนาะ
อื
รอชิมใช่ไหมรอคิวใช่ไหมเขาบอกว่ากี่ดาวนะ
ห้าดาว
ห้าดาวนะเขาจะรอชิมกันนะคะที่ร้านเนื้อเป็นแบบซูชิ
ใช่ฉันจะสั่งเซตนี้นี่ไม่ได้
ไหนดูสิโอ้ยน่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวชิมให้ดูด้วยนะคะ
โอเค
สั่งเมนูอะไรบ้างคะขอเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
C X
ไหน อันไหนมั่ง อันไหนมั่ง
C X
อ๋อ ซี เอ็กซ์ มารอชิมกันนะคะ อ่ะ
อันนี้ต้องลองแบบมีไข่
มาใกล้มาใกล้ใกล้ใกล้
แบบมีไข่ก่อนนะ
อืมชิ้นเดียวเลยเหรอเป็นไงมั่งขอความจริงเลยนะ
Very good
เอาดีๆอ่ะนะฉันชิม อืม
ดิบด้วยเนาะแบบพรีเมียมอร่อยไหม
อืม ดีมาก
เอาอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
เออเวลากินจะได้รู้
ไม่ไหว ดีมาก
อร่อย
อ่ะ
งับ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 
โอ้
อืมอ่ะแม่ของแม่ดิ
อันนี้พรีเมียม
ไอตรงพรีเมียมพรีเมียมโคตรอร่อยเลยแม่
อันนี้พรีเมียมนะ
โคตรอร่อยกูตักไปต่อแถวอีกเลยอ่ะ
ก็สมควรปะ อืม ตบมือตบตัวตบตัวเลยตบตัว เอออะไรไหม
อร่อยมาก
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเรามาดูไฟกันนะคะจะบอกว่าสวยมา
ก็มึงทำไม่ดีไว้อะไอ้เหี้ย
ก
ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเว้ย
โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ สวยไหมแม่
สวยมาก
สวยไหมโอ้ยไฟสวยมาก
เดี๋ยวเราจะเข้าไป ticket ข้างในแล้วก็ไปดูไฟกันกันนะคะ
โอเค คุณผู้ชมจะบอกว่าข้างหลังเป็นอย่างไงดูดิ มาดูไฟ you know มาดูไฟเป็น feel slow life มาดูไฟนะคะแล้วหน้าคือซิดมาก ปึ้ม มาดูไฟนะคะชีวิต slow life เออเดินเข้าไปเออแต่ตึงเราว่าเราไม่เหมาะกับไฟเขียวหน้าเราอะ หน้าหนูซิดมากอีดอก
เนี่ย
ดูหน้าแม่แม่อย่าย่ำยายอย่าไป <laughs> วันนี้แล้ววันนี้จะปิดวันแล้วเหลือพรุ่งนี้เหลืออีกวันหนึ่งเนาะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แตกแตนกว่านี้แน่นอน
อ่าสัญญาคุณผู้ชมแล้วนะคะ คนตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ดูดิ
ดีมากเหมือนคืนที่ดาวเต็มฟ้าเวอร์
โอ้ยแก ในคืนที่เราเต็มฟ้าใช่ปะฉันจินตนาการบนเป็นอะไร
เป็นหน้าเธอ
ละเมออะไรคะ
ละเมอไปไกล
ไป
มองไม่เห็นดวงดาว
เลิศ วันนี้เราไปไหนบ้างวันเกือบวันสุดท้ายละ
ถามว่าจะตื่นไหวก่อนหรือเปล่าตอนนี้
เมื่อคืนทำไมคะ
ฮะ
เมื่อคืนแฮงก์เหรอ
โอ้เมาจัดเลย
โอ้โหไม่ได้เมาอย่างนี้มากี่ปีแล้วไม่รู้
ฮะ
ไม่ได้แฮงก์มากี่ปีแล้วไม่รู้
ก็แหงมาตลอดนะ
<laughs> วันนี้จะไปไหนกันบ้างเราชมเลยเนาะ
อ่าครับผมไปดูกันเลย
แม่เข้าไปดูซิมันคืออะไรอะไรแล้วประตูมันแค่เนี้ยแม่เข้าไปแล้วมาบอกนะเร็ว
เราต้องบุกแบบเหมือน
อ๋อ มันเป็นวิสแม่ อุ้ย amazing อุ้ยแล้วมีชุดป้าดูสิ อุ้ยชีบอกว่าชีไม่รับเรา เราเล่น อ๋อเป็นร้านของเด็กเว้ย เราไม่ใช่เด็กแล้ว มันร้านของเด็ก
มีเด็ก
เป็นร้านของเด็ก
จะมีเด็กไว้บ่ายให้ฉัน
ก็เป็นร้านของเด็กไง
จะดีตกใจ
ไม่ก็มันเลยเตี้ยขนาดนี้ไง หมายถึงว่าประตูอะ
ไม่ใช่ตกใจนี่มาก
ประตูเลยเตี้ยขนาดนี้
เด็กตกใจนี่มากว่านี่เข้าไปทำไม
เออ จบเขาไล่ออกมาแล้วปะ คนจะบอกว่ามาญี่ปุ่นรอบเนี้ยเพิ่งได้กินเครปเย็น คือปกติไปญี่ปุ่นใช่ปะก็จะหากินเครปเย็นมากเพราะชอบมาก มันแบบมันจุยส์แป้งมันแบบไม่เหมือนที่แบบไม่เหมือนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครรู้จักร้านที่ไทยอร่อยอร่อยคอมเมนต์มาหน่อย เพราะชอบกินมาก คือเคยกินที่มาบุญครองแล้วมันแบบ ตอนนี้ร้านมันหายไปแล้วอ่ะ อืม อร่อยมาก อืม เรามากินกันที่โทคัตสึใช่ไหมเออ
แล้วตอนนี้ เราก็มากินทงคัตสึที่ดังที่สุดนะคะในด้านนาโกย่า
ที่นาโกย่า นี่ร้านนี้เลยนี่ แท้แด
มีหมูบลูทูธด้วยค่ะ
ไปดูค่ะว่าเราจะกินอะไรเพราะคิวเยอะมากทุกคนดูรอคิวนะ พวกเราจะ
เลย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 
แต่ว่าพวกเราต่อคิวกันเรียบร้อยแล้วนะ ดูคิวไปถึงนู่นเลยอู้เราได้คิวแล้วค่ะ เจอกันค่ะ ทุกคนจะบอกว่ารอคิวนานมากนะ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่า
อ๋อนี่ไงพี่เดี๋ยวไปดู
อาหารจะอร่อยขนาดไหน รอคิวนานมากเนาะ
มากรถคิวนานมาก
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารว่าจะอร่อยขนาดไหน
ที่แล้ว
เพราะว่ามันเขาบอกว่ามันเป็นแบบอิจิบัง number one in Nagoya ใช่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเรามากินกันนะครับเนื้อ
ไหน
อืมปกติเป็นคนไม่ค่อยแบบชอบกินทงคัตสึ
อืมแป้งกรอบเวอร์
อืม อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าพออีทได้
มันรู้พูดได้เหรอ
คือเคยกินที่ทงคัตสึที่ที่หนึ่งที่อะไรนะไอคอนสยามก็อร่อยมากเหมือนกันแต่ว่ามากินที่นี่ก็
ใช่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 ฉันก็ชอบกินมาก
ไอคอนสยาม เออ เอาเป็นว่านะคะ ก็มาลองกินกันนะคะทุกคนเขาบอกกุ้งอร่อยมากอาชิม
คือ
ชิมสิ
นี่นี่นะ
อืม
อืม เรื่องมาก อืม
เลิศไหม
มาก
อ่ะเดี๋ยวฉันลองชิมนะ นี่กุ้งลองชิมนะ
โห
อืม
อ่ะ เป็นไง
เต็มคำเวอร์
เด้งไหม อร่อยกว่าที่ไทยอีกนะ
อร่อยกุ้งมันตัวใหญ่อะ
ใช่แล้วมันเด้งเนื้อมันเด้ง
ใหญ่มาก ตอนนี้นะคะเราก็มาดินเนอร์กันนะคะ ที่ข้างโรงแรมนะแม่เนาะเป็น feel แบบโอมากาเสะแต่ว่าเราจะมาชิมกันว่ามันจะอร่อยเหมือนแบบบ้านเราหรือเปล่า
Yes โอมากาเสะ หรือว่าอร่อยกว่าบ้านเราเนาะเราก็ไม่รู้หรือว่าอาจจะอร่อยกว่าบ้านเราก็ได้เพราะว่าวัตถุดิบเขามีอยู่ที่นี่
แต่จริงๆแล้ว ฮะ เออ สด อืมอืมอืมก็เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ ดีเนาะ คนเรากลับกันมาแล้ว
ยังเราอยู่โอซาก้า
อ๋อเหรอเธอต่อเครื่องไปไหนเนี่ย
เราบินต่อโอซาก้า
บินต่อโอซาก้าเหรออ่ะ recap คลิปนี้ภาพรวมเป็นไงคะแม่
ใช่ เลิศมากสบายนอนสบายกินหรูอยู่สบายเวอร์
เออจะบอกว่าเป็นเมืองที่เราไม่เคยไปแล้วเราก็จะตื่นเต้นกันตลอดเนาะ
ใช่เป็นเมืองธรรมชาติชอบมากฉันชอบเมืองที่ฉันถ่ายรูปเป็นภาพวาดอะ
เธอชอบเมืองไหนที่สุด คาโมอะไรคาโมชิ
คาโมจิหรือแบบ
เออเมืองอะไรวะเนี่ยขึ้นให้หน่อยนะว่าฉันจำ
เออขึ้นให้หน่อยสิ
ชอบจำชื่อเมืองกันไม่ได้เราเที่ยวกันอย่างเดียวเนาะ
เออที่มันเป็นสะพานเป็นแบบวิวแบบเวอร์เวอร์อะ
เออเออเออนั่นน่ะเนี่ย ที่เดียวกับฉันแล้วที่เราแล้วก็นี่ก็ชอบที่ที่เราไปดูสะพานแล้วก็มีน้ำตกไหลออกมาปุ๊บปุ๊บอ่ะ
เออฉันชอบมากที่นั่นอะ เออที่เธอที่เธอถ่ายรูปกันน่ะเหรอเออสวย
อันนี้เออใช่ใช่ ก็เอาเป็นว่าทริปนี้นะคะสนุกมากอาจจะแบบมีเอ่อฟุตน้อยอาจจะน้อยมากนะแต่ว่าพวกเราก็คือไปอิ่มเอมกับบรรยากาศแบบ
เออพูดน้อยอ่ะ เพราะอะไรปะมัวแต่หัวเราะกันลืมถ่าย
เออ ไม่เราไปอิ่มเอมกับบรรยากาศหน้าแบบข้างหน้าเวอร์ๆนะคะก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ด้วยนะคะ
แล้วรอทริปหน้านะ
บ้ามบ้าม